ในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ ม้าลายตัวเล็กชื่อจ้อย ลายบนตัวของมันไม่เหมือนใคร บางเส้นคด บางเส้นขาด เพื่อนๆมักหัวเราะเยาะว่ามันเป็นม้าลาย ลายเพี้ยน ทุกวันจ้อยพยายามเอาดินมาป้ายตัว หวังให้ลายดูเหมือนเพื่อนๆ แต่ยิ่งทำยิ่งเลอะเทอะ และก็ยิ่งรู้สึกไม่มั่นใจ วันหนึ่งเกิดพายุทราย ฝูงม้าลายวิ่งหนีอย่างตื่นกลัว มองทางแทบไม่เห็น จ้อยพยายามวิ่งตาม แต่เห็นเพื่อนๆแยกกันคนละทิศคนละทาง มันตัดสินใจปีนขึ้นบนเนินสูงเพื่อดูทางจากที่สูง จากบนเนิน จ้อยเห็นฝูงม้าลายอีกฝั่งกำลังจะวิ่งเข้าไปทางหน้าผา มันรีบวิ่งตะโกนเตือนสุดเสียง หยุดนะ ข้างหน้าอันตราย ฝูงม้าลายรอดชีวิตเพราะเสียงของจ้อย ทุกตัวหยุดได้ทัน พายุทรายสงบลง ทุกตัวหันมามองจ้อยแล้วโค้งขอบคุณ ถึงตอนนั้นทุกตัวเห็นว่าลายของมันสะท้อนชัดในแสงอาทิตย์เหมือนธงนำทาง ม้าลายตัวอื่นเดินเข้ามาขอโทษที่เคยล้อเลียน เราผิดเองจ้อย ลายของเจ้าอ่ะช่วยชีวิตพวกเราเอาไว้ จ้อยยิ้มและตอบเพียงว่าเราทุกตัวต่างมีค่าในตัวเองทั้งนั้น ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครหัวเราะเยาะใครอีก ทุกตัวต่างภูมิใจในลายของตน และเมื่อมีพายุอีกครั้ง พวกมันจะรวมตัวกับจ้อย เพื่อไม่ให้หลงทาง จ้อยยืนมองแสงแดดสะท้อนลายบนตัว มันยิ้มและมันเข้าใจแล้วว่าความแตกต่างไม่ใช่สิ่งที่น่าละอาย แต่มันคือของขวัญจากธรรมชาติ